เตรียมตัวนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตที่ เจ็ดสิบสาม part ที่ สอง ครับ ซึ่งบอกเลยว่าในอัปเดตนี้มีการอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆครับ ทั้ง unit ใหม่ทั้ง เก้า ตัว และดันใหม่โคตรสวยอย่าง Clock Portal โอ้โห บอกเลยอลังการงานสร้างเหลือเกินกับอัปเดตนี้ และตัวละครใหม่ในระดับ Ultimate ครับ และก็ยังมีระดับ Godly ตัวอื่นอีกมากมายเลยครับทุกคน แต่ตัวละครที่พี่สนใจนะตอนนี้ก็คือนี่เลยครับ เจ้าไนท์ครับ Knight Upgrade Titan Speakerman สิ่งแรกที่พี่จะทำเมื่อตัวละครระดับ Mythic ใหม่เข้ามาในตู้ครับ นั่นก็คือสุ่มเลยครับน้องชาย และพี่ก็ยังมี ไอ ดี ไก่อีก สอง ตัวครับ ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็จะมีทองอยู่ที่ สามแสน กว่าทองนะทุกคน ส่วน ไอ ดี หลักของพี่มีอยู่ สี่แสนสองหมื่น ครับ และดูเหมือนว่าในรอบนี้โชคมันจะเข้าข้างกับ ไอ ดี หลักของพี่ครับ สุ่มไปไม่กี่รอบพี่ก็ได้มาแล้วครับทุกคน หนึ่ง ตัว การครอบครองตอนนี้มีอยู่ สามร้อยสี่สิบ ครับบอกเลยโคตรเท่ครับตัวนี้ แล้วก็ได้มีน้องๆถามเข้ามานะครับผมว่าทำไมทองของพี่นั้นเยอะจัง บอกเลยว่าพี่ เอ เอฟ เค อย่างเดียวเลยครับน้องชาย บวกกับ game pass เงินคูณสองของพี่ครับ บอกเลยว่ามันสำคัญมากๆครับน้องชาย แต่ถ้าใครยังไม่มี game pass ครับ นี่เลยครับน้องชาย Crystal Shop ครับ มีบริการจำหน่าย Robux และตัวละคร unit จาก map Toilet Tower Defense ครับ แล้วก็ game pass แบบอื่นๆอีกมากมาย สามารถไปเลือกชมกันได้ครับน้องชาย หลังจากที่พี่สุ่มไปได้สักพักครับ เงินของพี่ก็หมดครับทั้ง สี่แสน เหรียญ กับตัวละครไก่ของพี่อีกสองตัว ตัวละ สามแสน กว่าเหรียญครับ และผลประกอบการที่พี่ได้นั่นก็คือ Godly พี่ไม่ได้เลยครับสักตัว และตัวละคร Mythic ใหม่พี่ได้มาทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวครับทุกคน และอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับ ตัวนี้พี่ได้ Godly มา สาม ตัวครับ แล้วก็ Mythic ใหม่ได้มาทั้งหมด สิบห้า ตัวครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลย แล้วก็ ไอ ดี สุดท้ายครับ ได้ Godly มา สอง ตัว แล้วก็ Mythic ใหม่ได้มาทั้งหมด เจ็ด ตัวครับ รวมทั้งหมดทั้งสาม ไอ ดี ครับ ระดับ Godly พี่ได้มาทั้งหมด ห้า ตัวครับ แล้วก็ Mythic ใหม่พี่ได้มาทั้งหมด สี่สิบห้า ตัวครับทุกคน และหลังจากที่พี่ได้ unit ใหม่มาแล้วนั้น พี่ก็กะว่าจะส่งจดหมายให้ เอฟ ซี ครับ แต่ว่ามันใช้งานไม่ได้ครับ ตู้จดหมาย พี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่ตลาดเทรดพลาซ่าครับ สิ่งแรกครับ พี่ก็ได้มาดูตลาดครับ ว่าตอนนี้ตลาดเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งก็ได้มีคนตั้งอยู่ที่ สามพัน ครับ พี่ก็ได้ตั้งไปที่ สองพันห้าร้อย ครับ มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่า แต่พอพี่ตั้งไปสักพักทุกคนก็ได้มีคนมาตัดหน้าพี่ขายอยู่ สองพัน พี่ก็เลยตัดหน้ากลับครับ ขายไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย แป๊บเดียวครับ ออก พี่ก็จะขายอยู่ที่ราคานี้ทุกคน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งพี่คิดว่าราคานี้เป็นราคาที่ดีแล้วก็สามารถขายออกได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ นี่แหละครับ เป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถทำกำไรให้กับตัวละคร unit ใหม่อย่างนี้ครับทุกคนแบบคุ้มที่สุด และพี่ก็ได้มาเปิด trade ดูครับ บอกเลยว่ามีคน trade หาพี่เยอะมากครับ และตัวละครที่เขาเสนอนั่นก็เป็นตัวผู้จากอีเวนต์ผู้นั่นเองครับทุกคน แล้วก็ในดีลที่สองครับเขาเสนอมาเป็น Godly แล้วก็ตัวกิกกี้ครับ unit ใหม่ใครๆก็ต้องการ แล้วยิ่งเป็นเจ้าสปีกเกอร์แมนด้วยครับ บอกเลยมันเป็นพระเอกในเรื่องใช่ไหมทุกคนตัวนี้ใครๆก็อยากได้ครับ แต่ส่วนมากคนในเซิร์ฟผมก็จะขายอยู่ที่ สองพัน บวกนะถึง สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็มีนะทุกคน แต่ว่าพี่ไม่สนครับ ราคาที่พี่ขายก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะทุกคน ซึ่งคนนี้เขาก็เสนอมาให้กับพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ gem ครับ พี่ก็ได้ตอบรับเข้ามาครับทุกคน บอกเลยว่ายังไงมันก็คุ้มครับ เพราะว่าในอนาคตยังไงตัวนี้ราคามันก็ตกแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วง และก็ในดีลต่อมาครับ เสนอมาเป็น God กระต่าย God กระต่ายมูลค่าก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าครับ พี่ก็ได้กด trade มาเลยครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับกับดีลนี้ และหลังจากที่พี่ trade กับคนนั้นเสร็จครับ unit ของพี่ก็ขายออกครับไปในราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ ครับ บอกเลยขายโคตรดีวางไปเท่าไหร่ก็หมดครับทุกคน โอ้โห คนซื้อกันให้ควักครับ และคนนี้ครับเสนอมาเป็นที่พันแปดพี่ก็ได้ trade ไปครับทุกคนเรียบร้อย และอีกหนึ่งดีลครับทุกคน God เก่ามาอีกแล้วเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับทุกคนจนตอนนี้ gem ของพี่ครับอยู่ที่ สองหมื่น แล้วครับพี่ใช้เวลาในการหา gem สองหมื่น ภายใน สิบ นาทีเท่านั้นครับน้องๆหลายคนอาจจะยังคิดว่าเฮ้ยพี่ใช่หรือเปล่า สิบ นาที เองลองดูที่มุมซ้ายด้านล่างครับน้ำยา boost ของพี่ก่อนที่พี่จะเข้ามาในตลาด trade อยู่ที่ ยี่สิบสาม นาทีครับตอนนี้เหลือ สิบสอง นาทีก็ประมาณ สิบ นาทีกว่าๆครับทุกคนเป็นไงโคตรตึงครับ และพี่ก็ได้เอา godly ที่พี่ได้มา สอง ตัวครับนำมาขายในราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ gem ครับ บอกเลยว่าออกแบบรัวๆครับทุกคน เจ้า Night Upgrade Titan Speakerman ก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมครับณเวลาที่พี่อัดคลิปตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณตีสองแล้วทุกคน และในดีลนี้ครับเขาเสนอมาเป็นแอสโตกับกรีนเลเซอร์ไลเซนครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่เสียดายมากๆครับที่พี่ได้ปฏิเสธเขาไป ซึ่งถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้พี่จะรับดีลนี้มาเป็นที่แน่นอนครับทุกคน เพราะว่ามันคุ้มครับ พี่ก็ได้มาตั้งขาย unit ใหม่ครับ วางไปเท่าไหร่ก็หมดครับทุกคน มีคนซื้ออยู่ตลอดเวลา และในดีลนี้ครับทุกคนเสนอมาเป็น God Bunny ครับ God กระต่ายกับ God เก่า โอ้โห บอกเลยโคตรคุ้มครับกับดีลนี้ และในคอมเมนต์ที่บอกว่าพี่เทรดแต่ขาดทุนนี่ครับในที่สุดพี่ก็ได้กำไรสักทีครับน้องชายหลังจากที่พี่ย้ายเซิร์ฟมาพี่ก็ยังขายออกครับ และในดีลต่อมาก็ได้มีคนเสนอ God เก่ามาให้กับพี่อีกแล้วครับ พี่ก็ได้ trade มาครับทุกคน แล้วก็มาตั้งขายวางขายอย่างนี้เหมือนเดิมครับสลับกันไป และในดีลนี้ครับทุกคน Healer ที วี Woman เสนอมาให้กับพี่พี่ก็เอาสิครับ เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วครับตอนนี้ และพี่ก็ได้ trade ขาย trade ขายแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆครับทุกคน trade ได้ตัวไหนมาพี่ก็เอามาขายครับ ขายขาดทุนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับจนตอนนี้ครับ gem ของพี่ก็มีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด gem แล้วครับ ซึ่งพี่ใช้เวลาในการหา gem ทั้งหมด หกหมื่น กว่า gem ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงครับทุกคน เป็นไง โคตรตึงครับ นี่เลยครับทุกคนวิธีการหา gem ของพี่ครับ แต่ว่าต้องอดหลับอดนอนนิดหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ที่พี่อัดคลิปก็ประมาณตีสองแล้วครับ เพราะว่าพี่ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มาซ้ำรอยครับทุกคน จากคลิปก่อนครับ ตัวละครที่เข้ามาใหม่ Maid Camerawoman จากตอนแรกพี่ขายอยู่ที่พันกว่าครับ ตื่นเช้ามาเหลืออยู่ประมาณ หกร้อย gem ครับทุกคน และก็เป็นอย่างที่พี่คิดครับ เช้านี้พี่ตื่นมาเจ้า Night Speakerman มูลค่าก็ลดลงไปเหลือที่ แปดร้อย gem ครับ เป็นไงดีนะทุกคนที่พี่โละขายก่อนตอนตีสองไม่งั้นและประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแน่นอนครับ แต่พี่ก็ยังเหลือ unit ไว้เจ็ดตัวนะ ซึ่งพี่ไม่ลืม เอฟ ซี แน่นอนครับเจ็ดตัวนี้พี่ก็จะเอาไปแจกให้ เอฟ ซี ด้วยครับ และพี่ก็ได้ออกไปจากตลาดเทรดพลาซ่าครับ มุ่งหน้าไปที่ Post Office ครับ แต่ว่าก็ปิดปรับปรุงอีกเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี รอไปก่อนแล้วกันนะน้อง <laughs> และพี่ก็ได้มาดูที่ Event Pass ครับ ซึ่ง Event Pass นี่ก็จะเป็นการลงดันครับ เก็บ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกับในวันอีสเตอร์เลยครับทุกคน ก็จะมีแต่ละ tier แต่ละ tier ครับ และก็ตัวละครที่หลายๆคนต้องการครับ ระดับ Ultimate ครับ อัปเกรด Titan Clockman โอ้โห บอกเลยโอกาสออก ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีคนครอบครองแล้วด้วยครับทุกคน หก ตัว โอ้โห ดวงดีเหลือเกินนะพวกมึง และพี่ก็ได้ลองมาลงในดันใหม่แบบโซโล่ดูนะทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่าครับในอัปเกรด Titan Speakerman ครับทุกคน ตัวละครที่ทำกำไรให้กับพี่อีกหนึ่งตัวครับ ได้โคตรเยอะเลย บอกเลยนะครับทุกคน character ของมันก็ค่อนข้างจะเท่เลยนะ อัพขั้นแรกครับใช้เงิน สองพันห้าร้อย ครับทุกคน ก็จะมีปืนขึ้นมาครับในแขนข้างขวาบอกเลยโคตรเท่ครับ อัพขั้นต่อไปครับใช้เงิน สี่พัน แขนข้างซ้ายเขาก็จะถือใบมีดครับ บอกเลยสมชื่อจริงๆกับ Knight Upgrade Titan Speakerman อัพขั้นต่อไปครับใช้เงิน หกพันห้าร้อย ครับทุกคนก็จะมีลำโพงขึ้นมาจากไหล่ด้านซ้าย และขั้นสุดท้ายครับ เก้าพัน และตัวนี้ครับทุกคนระยะ หกสิบหก บอกเลยโคตรกว้างครับ วง เอ โอ อี นี่ยังใหญ่ครับทุกคน เกือบครึ่ง map ครับไหนเดี๋ยวพี่ขอลองวาง ดี เจ buff เต็มที่ครับ damage ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ โอ พี เหลือเกินครับตัวนี้ ถามว่าดีไหม พี่บอกเลยว่า Leprechaun ก็ยังดีกว่าครับน้องชาย <laughs> ใช้ Leprechaun ดีกว่าครับ เพราะว่า Leprechaun ในการฟาร์มนั่นคือไวมากครับทุกคน มันตีทะลุแล้วก็อัพไม่แพงมากครับ และพี่ก็ได้ฟาร์มต่อไปยาวๆเลยครับทุกคน พอมาถึงใน wave ที่ ห้าสิบ ครับ เจ้าบอสมันก็ได้ออกมาครับ ซึ่งในดันนี้ตันสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ wave ครับ ดูบอสครับ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ครับ แต่ว่าออกมาได้ไม่นานครับ ก็โดนจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งพี่ก็ทำเวลาได้อยู่ที่ สิบเจ็ด นาทีจุดสองครับ ซึ่งรอบหนึ่งจะได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นาฬิกาครับ บอกเลยว่าฟาร์มกันยาวๆเปื่อยๆแน่นอนครับกับอีเวนต์นี้ พี่ก็ได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับ พี่ก็ได้มาลองเทียบให้ดูนะทุกคน ในรอบที่แล้วพี่ใช้ Leprechaun ด้วย กับในรอบนี้พี่ใช้ Leprechaun แค่ไม่กี่ตัวครับ บอกเลยว่าใช้ Leprechaun ดีกว่าครับทุกคน ทำเวลาได้ไวกว่าครับโอเค เราไปฟาร์มกันต่อครับทุกคน ยาวๆเลยครับ หลังจากที่พี่ฟาร์มมาสักพักนะครับ พี่ก็ได้มาส่งของให้กับ เอฟ ซี ครับ ซึ่งผู้โชคดีก็จะเป็นน้องท่านนี้ครับทุกคน ก็ยินดีด้วยนะครับน้องชาย ส่วนใครที่อยากเป็นผู้โชคดีอย่างนี้นะครับ กดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่องพี่ แล้วก็คอมเมนต์ชื่อตัวละครในเกมเข้ามาครับ ซึ่งมีคนดูอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่ก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับน้องชาย หลังจากที่พี่ส่งของให้กับ เอฟ ซี เสร็จแล้วนั้นพี่ก็ได้มารับของใน rank ครับ ซึ่งพี่ก็ทำไปได้ใน rank ที่หกเลยครับทุกคนได้กล่องมาหนึ่งกล่องไหนพี่ลองเปิดดูสิเพื่อแบบดวงดีได้ระดับ ultimate บอกเลยว่ากรี๊ดแน่นอนครับ ได้ไหมระดับ ultimate เออ เอาระดับนี้ไปก่อนละกันนะระดับ epic <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งกล่องครับแต่พี่ขอซื้อมาก่อนแล้วกันน้องๆชายเปิดดูได้ไหมระดับ ultimate เฮ้ยคอแล้วครับ ultimate เออโอเคครับระดับ epic เหมือนเดิม